ไม่กี่วันเองโอ้
クラフトエッグ。
วันเดียวมันจะเป็นอะไรไป
バンドリ
อะไรอะ
ガールズマイトパーティー。
วันเดียวเองโอ้ ให้วันเดียว <laughs> แค่วันเดียว ฮะจริงนี่คืออะไร อะไรมันจะดวงดีเหลือเกิน ฮะพิมพ์ว่า เฮ้ยผมงงหมดละ เพลงอะไรวะอ๋อเพลงนี้ ผมจะไม่เข้าเกมมันดีเลยวันเนี้ย แม่เข้าแค่รับล็อกอินยังไม่ได้เลย แล้วมึงนะ ไลฟ์ก่อน <laughs> เปลี่ยนโปรแป๊บ หา ที่เล่นมาหนึ่งไปทั้งหนึ่งรอบเดี๋ยวผมซ้อมฝีมือก่อน นี่มันไม่ได้มานาน มันไม่ชิน เฮ้ยพี่โม้หรือเปล่าเนี่ย พี่จะเล่น เล่นนาผมได้ยังไง ตั้งแต่ผมลงตั้งแต่ผมลงคลิปนั้นไปปิดช่องอ่ะไม่ได้ ให้เข้าไปรับล็อกอินนี่เหรอ เฮ้ยพี่พี่ไม่เก่งอ่ะขนาดนั้นอ่ะ <laughs> เล่นไปก่อนเลย เขาทำอะไรอ่ะกินเรควีน เขาบอกเขาบอกว่า เรควีนเหรอ คือตอนนี้ชีวาไม่สิ้นหวังมากไม่รู้จะหาอะไรเลย <laughs> ไม่รู้จะหาอะไร เป็นวิชาเดียวที่สิ้นหวังสุดๆปกนี่ไงปกปกคลิปอันเนี้ยเนี่ยว่าปกปกไลฟ์เลยวะ ปกคลิปวิดีโอ คำคมไม่ใช่ อยู่ปกนั้นเปล่าวะ เฮ้ยอะไรกันครับเนี่ยงงกันหมดแล้วอยู่ไหนวะ พี่เล่นมาก่อนเลยนะ ผมหาปกก่อน ก็นี่ไงนี่เจแปนไปเลย อ่าฮะ แฮชแท็ก live stream ไปเลยครับ เฮ้ยมันต้องมีสองคนดิ
通学路に桜の花が積もっていたわ。
เฮ้ยผมมาแล้วผมพร้อมละ
この季節ならではの光景ね。
เฮ้ยเล่นเดดบายดีกว่าทัด <laughs> เล่นบูบายโบบายอ่ะ ไม่ผมพร้อมละ ใช่ มันต้องซ้อมละ <laughs> แค่แค่พิมพ์แม่งอะไรก็ไม่รู้แม่งก็กินเวลา เฮ้ยผมจะสร้างห้องเฉยเลย <laughs> เออพี่คงสร้างไง เฮ้ยมีคนบ่ายแล้วอ่ะบ๊ายบายครับ บ๊ายบายครับเขายินเสียงผมบอกว่าไม่ได้ยินไม่ได้ยิน ผมงงหมดแล้ว เฮ้ยผมนินทาเลยครับเนี่ยจะไม่นินทาเลย พี่ปั่นเกิน รู้สึกชอบระบบ ระบบใหม่ออมเล็ตว่ะ <laughs> ไม่รกไม่รกดี
さあ、世界を笑顔に。
เฮ้ยเขาจะไม่อีเวนต์อะไรไอ้ รออะไรวะ ดีมเฟส อีเวนต์นู้นอะ
私はまだまだ止まれないよ。
ผมเอาแค่สามดาวพอแล้วตู้เนี้ยตู้เว้นเนี้ย พอใจแล้ว สี่เจสี่ดาวมันกระจอกเกิน <laughs> ตอนแรกอวยพอแล้วกูไม่อยากจะสี่ดาวแล้วเอาสี่เอาสามดาวพอเอามาจริง ยังหาเลย เอาที่คนในไลน์หมดเลยเนี่ยเฮ้ยกระตุกเฉยเลยอะไรครับเนี่ยงงหมดแล้ว เฮ้ย งงหมดแล้ว เฮ้ยไปพิมพ์ในไลน์ผมเลยดีกว่าอย่างเงี้ย <laughs> เฮ้ยมันต้องไลฟ์ดิวะมันนานๆทีจะมี <laughs> นานนานๆทีจะมาไลฟ์ เฮ้ย เฮ้ยคุณโทษคนอื่นทั่วอะไรแหละอย่าพาน <laughs> อย่าพาน นี่ผมจะติดปาร์ตี้ทุกๆวันเลยแล้วแหละดูมาแต่งปาร์ตี้อ่ะ เฮ้ย อะไรกันครับเนี่ยผมนั่ง โอ้มีสองคนเอง <laughs> นี่กูดสามอ่ะกูดว่ะเอาเรื่องว่ะ แล้วนี่กูด นั่นดิพี่ได้เอ็กเปิดแล้วเหรอ ฮะ หลุดลายไม่หลุด ไม่หลุด เอ้าหลุดว่ะ <laughs> ไม่หลุดไม่หลุด ไม่หลุดหรอวะ หลุดเฉยเลยอะไรวะเนี่ยผมงงไปหมดแล้ว
まだあなたの歌声が
เฮ้ย
耳の中に。私が歌い始め。
แป๊บนึงนะห้องอะไรวะห้องเดิม ผมอยู่ ฮะ เจ็บคอ จริงจังอะไรละ เจ็บคอจริงๆเฮ้ยเซิร์ฟเวอร์ล่มมาเนี่ย เซิร์ฟหน้าตอนผมเล่นพอดีนะมันจะเป็นที่แบบกำหมัดเลย ก็กดได้ปกติกดเล่นได้ไหมนะ มันก็กดเล่นได้ด้วยว่ะ กดสร้างห้องไม่ได้เหรอ พี่สร้างห้องเนี่ย อ๋อพี่กดไปแล้วเหรอ เฮ้ยอะไรครับเนี่ยงงหมดแล้ว <laughs> ผมไม่รู้ เอ้า ผมไม่ผมมันไม่ขึ้นหน้าให้หลุดผมอะเออมันเขียนว่าโหลดอยู่มันโหลดนานไปอะ โอ้หมื่นเก้าแล้วสามหมื่นกว่าแล้วเหรอพี่สี่หมื่น แต่วันนั้นแบบ มาเซอร์แม่งแปดหมื่น สุดจัด ไฟผมสิบเจ็ดดวงอะ อะไรนะหกหนึ่งหกหนึ่งสองเจ็ดสาม ตอนแรกผมผมเห็นเป็นไอดีอยู่เลยทำมาเป็น Bang dream ว่าอะไรเข้ามา ผมงงหมดแล้ว สักเพลงอะ เล่นทุกเพลงอะ เฮ้ยผมเลือกเพลงอะไรเฮ้ยผมเรนดอม ผมว่าปิดดีด้วยเหรอวะ สเตทด้วยเหรอวะไม่ทำให้แหลก แม่งลายแล้วแม่งแหลก โอ้เพลงนี้เพลงอาแบบฟูอะครับ แต่ไม่น่าฟูเลยวะ ไม่น่าตายวะ ผมฟูลเพลงอะแล้วผมไม่ผมจำได้ว่ามันมันโหดมากแล้วผมไม่น่าจะผ่านอะ
目指す
น่าตายด้วยเลยนะ
ただ一つよ。
มันยาก ยากอยู่พอสมควร มันแค่เคยเปล่าวะ <laughs> ไม่ใช่แล้วแบบฟังไปแล้วแม่งเพราะ เล่นไปเรื่อยแล้วฟูเฉย มารุดแล้วจบแล้ว
私たちの声で世界の果てまで
อุ้ยผมมีสมาธิรอดแหละ โอ้โหจะเปลี่ยนจะเปลี่ยน <laughs> ยังหรอกมันยังไม่ถึงวัน เวรกรรมแล้วไม่หิวแล้วเลย
抱く石が導くまま夢を人させ救い取ってまとう姿は
เฮ้ย รูปแมงม่วงเลยอะไรครับเนี่ย
のける
มัน hard แล้วเนี่ยเอ้ยมัน hard เลย hard จริงเหรอ hard ไม่ใช่เหรอ โอ้ยกูผ่านอะไรกันแล้วกดโดนกันวะ เอ้ยตายเพราะ hard เหรอเนี่ยโอ้ อะไรครับเนี่ย เดี๋ยวผมตามไป เดี๋ยวผมตามไป เอ้ยยังยัง เฮ้ยผมมี Die Hard อยู่ผมกดไปแล้วหนึ่ง step เฮ้ยผมผมเหลือห้าร้อยว่ะ เหลือห้าร้อยว่ะ เฮ้ยผมจะไปแล้วว่ะผมจะไปแล้ว เฮ้ยเออตาย เฮ้ยมันกระตุกอ่ะตุกเกิน ไม่ให้กระตุกเหรอพู พูอ่านหน่อย พี่กดอะไรมาแหละ ของบีแล้วอ่ะ อ๋อกดเอ็กซ์เพรสมา เพราะว่าทำไมตายเร็วเกิน หา ผมเพิ่งมาตายตอนจบแหละ ฟูไงวะ อืมไปกันเลย ผมว่าเลิกไลฟ์แล้วอะ <laughs> เครื่องแม่งร้อน อะไรวะเนี่ย ผมงงไปหมดแล้ว เดี๋ยวเพลงนี้จบก็เลิกไลฟ์ละร้อนจัด
決めてみせるわ。
<laughs> ร้อนเกิน ใช่ <coughs> เล่นแอลไง เอ่อเลยออฟเนโชล่า มันเรียกว่ามันจะกินสเปคมากกว่า Shadowerse อีก ไม่มิดเลยเฉยเลย <laughs> อะไรวะเนี่ยโน้ตง่ายๆกดไม่ติด ผมมาหมดแล้ว ตีไฟสิ
してからは何を
เฮ้ยเครื่องร้อนจัดปะเนี่ยเออเลอร์เออเลอร์เปล่า
前に体動かしてみよう。
เอ้ย อะไรวะเนี่ยโน้ตงงกดไม่ติด
るもできたなら未来は忙しい。ふとした出会いは運命の時、抜け出し飛び出し走り
เฮ้ยเพลงอย่างนี้ มันไม่เล่นนานไงป๊อปปี้ไม่ได้เล่นเลย
始めよう。駆け抜けよう。
เพลงนี้ก็ทำเพลงหนึ่งที่ทำให้ฟู พี่เล่นอันดับอะไรเนี่ย เฮ้ยเก่งเกิน เฮ้ยไม่ใช่เลย เฮ้ยผมไม่ยอมแพ้พี่อ่ะบอกเลย ผมไม่ได้เกมการ์ดรู้ไหม ผมไม่ได้เกมการ์ดเลยช่วงหลังมา ก็ตีไฟสิ เฮ้ยทำไมคุณไม่ยิ้มแย้มเหมือนคนอื่นเขาบ้างเลย <laughs> เฮ้ยพี่ไม่ยิ้มบ้างเลยคนอื่นเขาอุตส่าห์ยิ้ม กระโดดโลดเต้นอยู่ <laughs> โอ้ยผมอ่อนจังวะ ฮะเดี๋ยวผมเลิกไลฟ์แล้ว เล่นต่อแต่เดี๋ยวผมเลิกไลฟ์แต่เล่นต่อ ผมไม่ไหวแล้ว เอามึงเดี๋ยวออกห้องก่อน ใช่ <coughs> เครื่องมันร้อนเกิน ถูกหน้าจอแล้วแบบ นั่นแหละผมกดออกไลน์ไง ห้องเลยนะ ข้ามมาใหม่สิ แล้วมึงห้องอะไรวะเนี่ย <laughs> หนึ่งหกหกหนึ่งสองนะ หกหนึ่งสองเจ็ดสาม เฮ้ย เอ้า นี่ผมจะปิดไลฟ์เหรอ ช่างมันฮะ เอ้า ไอ้ บ้าบออะไรวะเนี่ย เอ้าแล้วออมเล็ตคือมันตอนนี้มันมีมีระบบนี้เหรอ?